แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเรา
แซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่าศูนย์รวมความสุข
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
รอฟังอยู่
วันนี้มีแคปชั่นกรุบกริบครับ
ค่ะ
เดือน 3 เรียกมีนาแต่ถ้าเธอมองมาเรียกมีใจครับโอ้ทำไมเงียบอ่ะมันไม่มีเฮอะไรเลยเหรอโอ้โหเหงาใช่แต่ไม่เป็นไรครับต่อไปนี้ผมจะพูดแล้วคุณได้เฮแน่นอนเพราะวันนี้เราจะแจก
โอ้ ย อ๋อ อืม แจกอะไร
นี่ครับแจกหม้อทอดไร้มันและเตาปิ้งย่างจากสมาร์ทโฮม
โอ้
เรานะครับจะแจกทั้งหมดนะฮะ2ช่องทาง
ค่ะ
ช่องทางไหนบ้าง
ช่องทางแรก
ช่องทางแรกคือช่องนนทรี
ขอฮะพี่ฝนเดี๋ยวก่อน
ไม่ใช่ช่อง3ที่หน้าจอช่อง3นี่แหละ
ถูกต้องแหมไปโผล่ช่องนนทรีซะแล้วนะฮะช่องที่2นะครับก็คือทาง
ค่ะ อีกช่อง
Facebook แซ่บพาซ่ากดเข้าไปดูกติกาได้เลยเราก็จะแจกแบบนี้ไปให้เลยครับ
ค่ะ
ค่ะส่วนด้านหน้าที่อยู่ตรงนี้สิคะโอ้โหอาหารไทยน่าทานมากๆถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเป็นคนหนึ่งนะคะที่คิดถึงอาหารไทยในแบบของโรงแรมดุสิตธานีแนะนำให้ไปที่นี่เลยค่ะห้องอาหารไทยเบญจรงค์บ้านดุสิตธานีค่ะ
ไทยแซ่บ ยืนหนึ่งเรื่องอาหารไทยสไตล์โมเดิร์นต้องห้องอาหารไทยเบญจรงค์บ้านดุสิตธานีบ้านหลังใหญ่อายุเกือบ100 ปีที่ซ่อนไว้ด้วยตำรับอาหารไทยแท้สูตรโบราณแนะนำกุ้งแม่น้ำข้าวเม่ากรอบซอสมะขามยำส้มโอกุ้งกรอบหรือจะเป็นแกงเขียวหวานซี่โครงเนื้อตุ๋นที่ตุ๋นนาน 72 ชั่วโมงจนแทบละลายในปากตบท้ายด้วยเค้กกะละแมเสิร์ฟพร้อมไอศครีมไซรัป salted caramel และกล้วยฉาบไปรู้จักกับร้านกันเลยจ้า
ตอนนี้เราอยู่กับคุณชยาภาผู้จัดการบ้านดุสิตธานีครับ
และเชฟสุกัญญาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้โหถามก่อนเลยค่ะว่ามาที่เนี่ยห้ามพลาดเมนูไหนบ้างคะ
นี่
เราเริ่มต้นด้วยยำส้มโอกุ้งกรอบก่อนค่ะเดี๋ยวให้เชฟสุ
มีมุก
ค่ะ
กัญญา
ครับ
ความพิเศษของจานนี้ค่ะคือเป็นยำส้มโอกุ้งกรอบที่เนี่ยค่ะเป็นน้ำยำแบบโบราณคือเป็นน้ำยำน้ำพริกเผาแล้วเราก็เพิ่ม
อธิบายค่ะ
texture ความกรุบกรอบด้วยใส่กุ้งฝอยเอาไปทอดกรอบอะค่ะ
โอ้โห
ไม่รอช้าขอลองชิมได้ไหมคะโอ้โ
เสิร์ฟ ได้ค่ะได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะ
รสชาติเป็นรสชาติแบบไทยดั้งเดิมแต่ว่า
ห
ค่ะ
หน้าตาเนี่ยตกแต่งซะแบบว่าสวยงามมากเลยเนาะ
ให้ดูร่วมสมัยมากขึ้นนะคะค่ะ
ร่วมสมัย
แล้วดอกไม้ผักเผือกสามารถกินได้หมดเลย
ทานได้หมดเลยค่ะอะไรที่ใส่มาในจานสามารถทานได้หมดเลย
ต้องบอกเลยนะว่ามีประโยชน์มากๆเพราะส้มโอเนี่ยไฟเบอร์สูงมากอันนี้คือถือว่าเป็นอาหารดั้งเดิมแล้วก็เพื่อสุขภาพด้วยคุณแพมรสชาติเป็นยังไง รสชาติเป็นไงฮะ
มีความแบบว่ามีความหวานแบบกำลังดีนะคะแล้วก็ คือมีความกลมกล่อมของอะไรแพมยังไม่แน่ใจว่าเป็นรสชาติของอะไรนอกจากส้มโออะค่ะ
น้ำพริกเผาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเป็นน้ำพริกเผาเป็นใส่กะทิด้วย
น้ำพริกเผา
อ๋
ค่ะ
อืมกลมกล่อมอ่ะอร่อยมาก
อ อืม
ช่วยเรื่องความสดชื่นกินส้มโอนะ
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อร่อยอ่ะ
เมนูถัดไปล่ะคะ
ขออีกนิดนึง
เมนูถัดไปเป็นกุ้งแม่น้ำซอสมะขามข้าวเม่าค่ะ
เฮ้ย
โอ้โฮ
ค่ะ
ยังไง
มันหน้าตามันดูแบบว่าไม่เหมือนกุ้งทอดซอสมะขามที่เรารู้จักกันนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้คือความพิเศษคือเราใส่ข้าวเม่าทอดไปด้วยแล้วในตัวข้าวเม่าอะค่ะสีเขียวที่เห็นเนี่ยค่ะเป็นสีธรรมชาติที่เราเอาใบมะกรูดอะค่ะมาทำเป็นผงอะค่ะเป็น powder แล้วคลุกไปกับตัวข้าวเม่าทอดอะค่ะซึ่งจะเพิ่มความหอมของตัวข้าวเม่าค่ะ
อ๋อผสมสมุนไพรของคนไทยนี่แหละ
ขอลองชิมหน่อย
ได้ค่ะ
นี่เรียกว่าเป็นข้าวภาษาอังกฤษเลยนะครับเนี่ย
ยังไงอะ
ข้าวเม่าข้าวเม่าแปล ว่ามานี่มานี่
Come out เดี๋ยวนะ come out แปลว่า come out
ไม่ใช่ come out ฮะ come on come on
come on อ๋อ โอ เค
come on man อะไรอย่างเงี้ยฮะ
เข้าใจแล้ว get
นี่คุณเป็นคนอิตาลีจริงไหมครับเนี่ย
คนอิตาลีไม่ได้พูดภาษาอังกฤษ
อ๋อ อ๋อโอเค
อืม
เป็นไงรสชาติพี่ฝน
หอมตัวที่เป็นมะกรูดมากๆแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็กรอบแต่ว่ามี
ค่ะ ค่ะ
texture เหมือนแบบเป็นแบบผงๆเล็กๆของมะกรูดมันจะหอมอยู่ใน
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อื
ปากเราเลยอะค่ะ
ใช่ค่ะ
ม
แล้วน่าจะเข้ากันได้ดีมากๆกับทานกับแบบซอสมะขาม
ค่ะ
ใช่ค่ะและที่พลาดไม่ได้นะคะจะเป็นแกงเขียวหวานเนื้อตุ๋น72ชั่วโมงค่ะ
โอ้โฮ ค่ะ อื้อฮือ
2 ชั่วโมง
เชฟปุ่มลองอธิบาย
อันนี้เราเอาเนื้อค่ะไปทำการซูวีที่อุณหภูมิ68องศาเป็นเวลา72ชั่วโมงค่ะเนื้อจะละลายเลยค่ะ
โอ้ยจริงๆผมต้องขออธิบายนิดนึงนะครับเพื่อผู้ชมทางบ้านจะได้เข้าใจมากขึ้นนะฮะอย่างเครื่องซุยเนี่ยจะเป็นเครื่องประกอบอาหารชนิดหนึ่งนะครับที่ทำการควบคุมอุณหภูมิของอาหาร
อืม
สมมติเราจะทำเนื้อใช่ไหมฮะเราก็จะเอาเนื้อลงไปในเครื่องแล้วก็จะทำให้อุณหภูมิเนี่ยมันคงที่อยู่อย่างเงี้ยตลอด72ชั่วโมง
อ่า โอ้
ดูเนื้อสิ
นะฮะ ดูสิดูเนื้อสิว่า
นุ่ม
มันจะนุ่มตั้งแต่ข้างนอกจนถึงข้างในเลยนะปกติเราเอาไปย่างเงี้ยมันจะแค่ไหม้ด้านนอกด้านในยังดิบอยู่เลย
อืม อ
อันนี้ก็ทำให้ทุกอย่างมันคงที่เพื่อคงของเขาเรียกโภชนาการของอาหารไว้ได้ครบนั่นเอง
ืม
นี่อ่ะ
ว้าวดีจังเลยอะ
สุดยอดมากเครื่องซุยเนี่ยแล้วก็อาหาร
แต่ไม่เชื่อนะว่าจะนุ่มขนาดไหนต้องชิมก่อน
ต้องชิมก่อน นอกจากพิธีกรเรายังมี nutritionist คนใหม่ด้วยนะป๊อปปี้เก่งมากเลย
ครับเก่งแค่บางเรื่องครับบางเรื่องโง่ครับผม
อืม บอกเลยว่านุ่มจนแทบจะละลายในปากอร่อยมากค่ะแล้วเข้มข้นมาก
โอ้โห
โอ้โห
อร่อยมากคุณ
มันอยู่ไกลผมไปหน่อยนึงนะ น่าเสียดายเนาะ
นี่นี่ด้านใกล้คุณ
อันนี้คือส้มหยุด
ส้มฉุน
ส้มฉุน
อ๋อส้มฉุน
ตกอยู่
หยอกหยอกครับส้มฉุนนี่มันเป็นยังไงครับผมไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย
ส้มฉุนมันเป็นผล
เป็น
เราสามารถนำเอาผลไม้ลอยแก้วตามฤดูกาลน่ะค่ะส่วนใหญ่นิยมทานในช่วงหน้าร้อน
ค่ะ อ
เอามาทำลอืยแก้วแล้วก็ส่วนตัวน้ำเนี่ยจะใส่น้ำใส่ส้มซ่าลงไปด้วยค่ะเพื่อเพิ่มความสดชื่น
ม
ส้มซ่าเหรอฮะ
ส้มซ่าค่ะ
เฮ้ยมันอ๋อมันคือแล้วแต่ผลไม้ฤดูกาลตามฤดูกาลด้วย
อา
ใช่ค่ะ
อ
ใช่ไหมครับ
สามารถเลือกที่จะ
า
ขออนุญาตชิมนะครับ
ป๊อปปี้ชิมไปก่อนเดี๋ยวพี่ถามให้เพราะว่าปกติเนี่ยคือเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนขนมที่คลายร้อนของคนสมัย
ค่ะ
อืม
ก่อนชาววังแบบนั้นใช่ไหมคะหาทานยากมาก
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือต้องบอกว่าฝนน่ะเคยได้ยินแต่ชื่อนะเพิ่งเคยเห็นหน้าตาจริงๆวันนี้เป็นไงคะคุณรสชาติ
มันสดชื่นมาก
อืม แล้วดอกไม้กินได้ด้วยอ่ะ
อันนี้ผมขอพูด ใช่ผมขอพูดตามความตรงนะเฮ้ยทำไมรสชาติทุกอย่างของผลไม้หรือดอกไม้อะไรก็ตามมันตีกันหมดเลยนะซึ่ง
อร่อย อืม
กลมกล่อม
อืม
นุ่มสดเขาเรียกสดชื่น
หอม
สดชื่น
ทำให้รู้สึกว่าเอ้ยเรากินอย่างเงี้ยระหว่างวันจะ fresh มาก
ใช่
อืม
อืม
แล้วเรามีข่าวดีด้วยนะ ใครที่ไปทานอาหารที่นี่เนี่ย
อืม
แล้วดูแซ่บพาซ่าของเรามีส่วนลดไปเลย
ยังไงคะ
เท่าไหร่
15% เลยค่ะ แค่มาบอกเราว่าได้ตามมาจากรายการแซ่บพาซ่า ได้รับส่วนลดไปเลยค่ะ
อ้อ
15%
ถึงเมื่อไหร่คะเนี่ย
โอ้โฮดีเลย
จนถึง 31 ตุลาเลยค่ะ
โอ้โหสิ้นเดือนตุลาเลย
โอ้
ใช่ค่ะ
อืม
นะครับ
โอ้โฮสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะค
ค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
นะค
ะ
ค่
ครับ
แล้ว
ะ
ะ
ก็เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ ช่วยกันแซ่บค่ะ
แซ่บ พลาซ่า
ช่วยกันแซ่บมาแล้วนะคะสำหรับช่วงช่วยกันแซ่บเนี่ยเราก็ยังเปิดโอกาสให้คนที่ไม่มีงานนะคะหรือว่าตกงานเนี่ยสามารถมาขายสินค้าในรายการเราได้อยู่นะคะช่วงนี้ก็บอกเลยว่าส่งเข้ามาเยอะๆเลยนะคะและวันนี้
ค่ะ มี3ร้านด้วยกัน
มี 3ร้านด้วยกันเลย
มาเลยค่ะร้านแรกของเรานะคะ Passion Bake ค่ะ
อ
ค่ะ สวัสดี
เริ่มเลยค่
า
ค่ะ
ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ Passion Bake ค่ะ เป็นพายสับปะรดสไตล์ไต้หวันนะคะ แบบ brown sugar ที่แรกในไทยค่ะ วันนี้ขอมานำเสนอให้กับแซ่บพาซ่านะคะ พายของเรานะคะจะเป็นพายสูตรไร้ไขมันทรานส์ไร้สารกันเสียค่ะ เรา create รสชาติขึ้นมาเองนะคะ
อืม
เป็นในสูตรของ brown sugar ค่ะ ที่คุณฝนได้ทานนะคะ
อืม
แล้วก็เป็น honey ค่ะ ของเราจะมี 2 ไซส์ด้วยกันนะคะ กล่องเล็กแล้วก็กล่องใหญ่ แล้วก็มี 2 รสชาติคือ brown sugar กับ honey ค่ะ
ค่ะ
อย่างที่บอกค่ะว่าเราใช้วัตถุดิบเป็นธรรมชาติทั้งหมดนะคะ ไส้สับปะรดเนี่ยเราก็ทำเอง เรากวนเอง
ค่ะ
เราก็เลยจะมีน้ำสับปะรดที่เป็นน้ำสับปะรดสกัดเย็นใช่ค่ะ
อันนี้ อืม
ออกมาด้วยค่ะ
ชิมหน่อย
ค่ะชิมได้เลยค่ะ
อันนี้ขายยังไงบ้างคะ
อันนี้คือถ้าเป็นน้ำสับปะรดเนี่ยค่ะ เป็นขวดละ 45 บาทนะคะ สั่งซื้อผ่าน LINE MAN ได้
อื
แล้วก็สั่งผ่าน LINE add ได้ด้วยค่ะ
ม
ส่วน ตัวพายนะคะจะมีเป็นไซส์กล่องใหญ่ค่ะ 10 ชิ้นเพียง 250 บาท แล้วก็กล่องเล็ก 150 บาทค่ะ ไซส์ 6 ชิ้น สั่งง่ายๆเลยค่ะ แค่ add ไลน์
ค่ะ
ค่ะ Line add Line Official นะคะ Passion Bake ค่ะ แล้วก็ติดตามเราได้ที่ Passion Bake TH ค่ะ ทั้ง Facebook และ IG นะคะหรือโทร
อา
0988285935 ค่ะ วันนี้เรามีโปรโมชั่นให้กับแซ่บพาซ่าด้วยนะคะเพียงซื้อครบ
อา
400 บาทเท่านั้นค่ะ เราจัดส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ ซื้อ 10 กล่องฟรีอีก
อ๋อ
1 กล่องค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โปรดีมาก
ต่อเลยค่ะร้านที่2พร้อมแล้วยังคะพี่สวัสดีค่ะอาพร้อมเริ่มเลยค่ะ
สวัสดีครับพร้อมครับพร้อมมากๆครับ ก็จะเป็นกล้วยตากครับหลายๆคนนี่เคยทานอยู่แล้วกล้วยตากนะฮะ
อา ค่ะ
กล้วยตากของผมเนี่ยนะฮะก็คือในนามของฟุตปล็อปนะฮะจะเป็นกล้วยตากธรรมชาติ 100%
อืมแบบนี้ต้องลองชิมดูเนาะ 100%เลยขายยังไงคะเนี่ย
นะครับ ลองเลยนะครับ คำว่า 100% ก็คือเราไม่ใส่สารปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับน้ำตาลก็ไม่ใส่นะครับน้ำผึ้งก็ไม่ใส่
อา
จะเป็นความหวานธรรมชาติ
อื
ของกล้วยแท้ๆเลย
ม หวานธรรมชาติจริงๆอร่อยมากเลยค่ะ
ใช่แล้วก็จะไม่หวานแหลมแบบว่าเหมือนเราใส่อะไรทั่วๆไปไม่ใช่แล้วนะฮะ
ค่ะแล้วทางนี้ล่ะคะคืออะไรคะเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นมะขามแก้วนะครับเรามีทั้งหมด 3รสชาติด้วยกันแล้วก็จะมีมะม่วงหนึบครับ
อืม อ๋อมะม่วงหนึบ
ตอนนี้กำลังมาแรงมากขายดีมาก
อุ๊ยมาแรงด้วยเท่าไรคะเนี่ย
ตัวนี้เราขายถุงละ55 บาท
ถุงละ55 บาท
ใช่ครับส่วนกล้วยเราก็ขายกล่องละ80 บาท
อืมอร่อยมากๆเลย
นะครับตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะครับสำหรับ
อืม
รายการแซ่บพาซ่านี่เลยเนาะ
ค่ะ
ซื้อกล้วย6กล่องนะครับเดี๋ยวเราจะแถมมะขามไปให้ชิม
อาสั่งได้ที่ไหนคะ
1ถุงนะครับ ก็ที่ Food Pop ได้เลยนะครับ @Foodpop ใน LINE นะครับแล้วก็ Facebook นะครับ
อืม
Food Pop ผลไม้แปรรูปครับผม
ค่ะขอบคุณมากเลยค่
ขอบคุณครับขอบคุณ
มาที่ร้านต่อ
ะ
ครับ
มาเลยครับเหมาะกับชีวิตผมมากนะครับร้านจิตสวัสดีครับพี่หมูครับร้านจิตปานีสังฆทานครับเอาเลยครับพี่หมูเริ่มเลยฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผม จิตปาณีตสังฆทานก็เป็นสังฆทานแบบใหม่ที่เราคิดว่าถ้าเราจัด นะครับสังฆทานที่ดีเนี่ย
อืม
พระท่านได้ใช้คนถวายได้บุญ
อื
นะครับก็จัดด้วยจิตอันปราณีต
ม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นจะมีคอนเซปต์ก็คือจัดตามวันเกิดอย่างที่เกิดวันอะไรนะครับ
อ๋อ เกิดวันเสาร์ค่ะ
เกิดวันเสาร์ก็คือสีม่วง
อา
นี่นะครับเกิด
นี่
นี่ไง
วัน
ผมวันเสาร์เหมือนกันครับ
เสาร์เหมือนกันนะครับ
อ้าวนี่ก็วันเสาร์เหมือน
โอ๊ย
อ๋อเหรอครับ
กัน
อ้าวจริงป่ะครับเนี่ย
นี่ไงอันนี้ชุดนี้ไปเลย
จริงไหมเนี่ย
คือไม่มีวันอื่นเลยตอนนี้
นะครับ ทั้งหมด <laughs> ทั้งหมดนี้ก็คือราคาเท่ากันหมด590 บาท
อ
ครับ
นะครับส่วนอันนี้เป็นชุดเต็มบุญ
า
อ
ก็คือท่านืใดอาจจะแบบวันเกิดแล้วอยากจะทำทุกอย่างให้เต็มหมดเลยก็จะเป็นชุดนี้
ม อืมค่ะ
1,490 บาท
ค่ะ
อ๋อ
สำหรับรายการนี้นะครับถ้าท่านใดโทรมานะครับ
ค่ะ
0818492908 นะครับ ก็ได้รับส่วนลด
โอ้โฮ 10% ด้วย
10% นะครับจนถึงสิ้นเดือนนี้เลยครับผม
ค่ะ
ทำบุญได้ส่วนลดขอบคุณมากๆ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับพี่หมู
ผมขอบคุณ
มากค่
มากๆ
ครับ
ครับขอบคุณ
เลยค่
ขอบคุณ
ะ
ครับ
นะครับ
ะ
อะ
มา
ขอบคุณ
ครับ
ถึง
ค่ะ
เรามาถึงเวลาที่เราต้องแจก
เวลาเราไปแจกบ้าง
ใช
แล้วครับผม
ด้านนู้นขอ่บคุณมากนะคะ
มาเลยค่ะมาๆๆ
มา
มาเลยด้านนี้จ้าอยากแจกมาก
ขอหมุนสัก2 ครั้งนะ
โอ้
หมุนเลยจ้ะ จับชื่อแจกเลย
โอ้โฮรายชื่อเยอะมากเลยอะ
นี่แค่วันเดียวนะคุณผู้ชมยังส่งมาได้อีกนะคะ
ถูกต้อง
อืดเปิดยังไงเนี่ยโอ้โฮไม่มีแรงเลยอะ
อย่างนี้ค่ะอย่างนี้ค่ะ
ต้องผู้ชายอย่างผมใช่ไหมโอเคครับ
แน่นจริง
เนี่ยผู้ชายคือเขาไม่ช่วยเลยอะต้องให้ผู้หญิงเปิดเองงงมาก
ผู้หญิงสมัยนี้ต้องแข็งแรงจ้ะ
จริง
มาหนึ่งชื่อเลยครับมา
มา
มาค่ะ แต่งแต่งแต่
ดูซิว่าเป็นใครเขาปิดกล่องให้
งอุ๊ย อุ๊ยชื่อเหมือนแม่เราเลย <chuckles>
นะฮะ
คุณสิริพรวงศ์สุบรรณค่ะ
ชื่อเหมือนแม่แต่นามสกุลไม่ใช่
แต่ไม่ใช่
ใช่นะอุ้ยเอา
<chuckles>
เดี๋ยวฝนโทรไปหานะค
ก็คุณแม่ได้
ตกใจนึกว่าแม่ได้
ะ
ต้องบอกอย่างที่บอกนะครับวันนี้เราจะแจกนะครับหม้อทอดไร้น้ำมันนะฮะแล้วก็เตาปิ้งย่างจากสมาร์ทโฮมวิธีการร่วมสนุกนะง่ายมากๆนะครับคือแค่คุณสแกน
อ๋อ
QR code ส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เข้ามาแค่นี้
อื
อืม
ม
เลย1เดือนอยู่ได้เลยยาวๆ
ใช
นะฮะอีกหนึ่
่
อืม
งช่องทางคือทาง Facebook นะครับแซ่บพาซ่าส่งเข้ามาเยอะๆครับเพราะว่าคุณอาจจะมีสิทธิ์ได้ของรางวัลเหล่านี้ไป
อา
ใช่เพราะเราไม่ได้แจกแค่ทางทีวีช่อง3อย่างเดียวแจกใน
ใช่
Facebook ของเราด้วยนะคะ
ต้องค่ะ
เออ
เอาไปเลยทั้งชุดนะ
เอาละครับคุณสิริพรนะฮะ
รอคุณสิริพรรับสายช่องทางของเรามีตั้งหลายช่องทางเนอะติดตามได้เลยคุณผู้ชม
ใช่
อืม
จริงครับนะไม่ว่าจะเป็นทั้ง LINE Facebook YouTube นะครับผม
อ่ะ รับสายแล้วสวัสดี
อ้าวรับแล้ว
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณสิริพรโทรจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ
อุ๊ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณสิริพรอยู่จังหวัดอะไรคะ
สุราษฎร์ธานีค่ะ
สุราษฎร์วันนี้คุณสิริพรเป็นผู้โชคดีนะคะได้รับ2อย่างเลยทั้งหม้อ
สุราษฎร์
อุ๊ยดีใจมากเลยค่ะ
ทอด ไร้น้ำมันแล้วก็เตาปิ้งจากสมาร์ทโฮ
อุ๊ย
เย้
ม
อุ๊ยขอบคุณมากค่ะ
แสดงว่าผมต้องบอกงี้นะคุณสิริพรดูรายการแน่นอนเพราะว่าแค่บอกว่าเราโทรจากแซ่บพาซ่าดีใจแล้ว
ใช่
ยังไม่รู้เลยได้อะไรนะฮะดีใจแล้ว
ดีใจมากเลยค่ะ
เพิ่งส่งมาเมื่อวานเองใช่ไหมคะ
โอ้ส่งเมื่อวานใช่ค่ะ
โอ้โห
อ๋อ
ดีใจด้วยนะคะยินดีด้วยนะคะ
ยินดีด้วยนะคะ
เนี่ยค่ะเปิดรายการเลย
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค
สวัสดีค่ะ
ะ
่ะโอ้
โอ้เนี่ยคุณผู้ชมมีความสุขเนาะดีใจเราก็ดีใจด้วย
ใช่ดีใจมากเลยอ่ะโอ้ย
ครับผมนะฮะเรียกว่าส่งมาเยอะๆนะครับผม
อา
ค่ะ
แต่ไม่เป็นไรครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับขอบคุณเสื้อผ้าคณาพจน์อุ่นสอนครับ
ค่ะส่ง หมดเวลาแล้ว อา
ค่ะวันนี้พวกเราแซ่บพาซ่าศูนย์รวมความสุข
แซ่บพาซ่า สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พลาซ่า